อ่า
เอาเอางี้นะทุกท่าน คือผมเนี่ย พี่ป๋องเนี่ยมาก่อนก็มีร้านเดอะช็อค
อืม
อยู่ที่สนามคริสตัลพาร์ค
อืม
ผมเนี่ยลูกค้าประจำ
อืม
ไปกินทุกทุกสัปดาห์
ครับ
และพี่ป๋องเนี่ยเป็นเจ้าของ
ครับ
ไม่ค่อยอยู่ร้าน
อ่า
ก็จะมีเด็กเสิร์ฟจะมีพนักงานร้านเนี่ย
อ่า
ผมคุยกับเขาหมด
เออ
เพราะฉะนั้นความลับพี่ป๋องผมรู้หมด
อุ้ย อุ้ย
เพราะว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ความลับพี่ป๋องผมรู้หมด
อุ้ย
และนี่ผมเลยมาเสนอพี่ป๋องว่าพี่ป๋องยอมผมก่อนไหมจ่ายก่อนครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
เออ
เอ
นะคุณ
ถ้าจ่ายก่อนครึ่งหนึ่งผมก็เล่นพี่ครึ่งเดียว
อ
โอ้ย
โอ้
เออ
ถ้าพี่ไม่จ่ายก่อนผมเล่นพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อุ้ย อุ้ย
โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้
อ่า
เอาดิครับ
นี่ไอ้นี่พูด
อุ้ยเดี๋ยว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 อัน
เอาดิ
พูดแบบนี้ไม่ได้นะไม่ได้
นี้คุณ คุณบอ
เอาทำไมไม่ได้ทำไม
คุณ
เออมึง
ทำไมเอาเขาต่อรองให้ไง
คุณบอบูนี่นี่คุณกำลังจะจะเขาเรียกว่า
ก็จะแฉไง
นี่หมิ่นนะนี่หมิ่นประมาท
เออ
ก็ก็จะแฉไม่
นะ
อ่า
นี่
ไม่รู้
เอาเอาเอา
หมิ่นประมาทนะ
ไม่ไม่
หมิ่นประมาทได้ไง
เอาหมิ่นประมาทนะ
ไม่ใช่หมิ่นประมาทอะไรครับ
มีมาฟ้องพี่ป๋องฟ้องได้เลยอ่าถ้าถ้า
เอาผมฟ้องได้นะ
เออเห็น
ผมพูดไม่
ผมมี
ไหม
จริง
ทนายจุกกรู
เออ
อ่า
นะ
แม่แม่ฟ้องได้นะเดี๋ยว
จุกรู เอางี้
จุกรู
คือ
ทนายกุ๊กรู
คุณกันเชียง
ครับครับ
ผมกุมความลับพี่ป๋องเยอะเพราะว่า
ครับ
ชื่อ
พนักงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นในร้านหรือใครก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องพี่ป๋องเนี่ย
อืม
ครับ
พูดเรื่องพี่ป๋องให้ผมฟังเยอะ
อ่
อ่า
และในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
าเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
พี่ป๋องชอบโดนอำเรื่องร้านอาหาร
ครับ
เออ
อ่าจานเล็กมั่งกินไม่อิ่มมั่ง
น้ำแข็งละลายไวบ้าง
ครับ
อ่าน้ำแข็งละลายไวเอาพัดลมมา
เออ
อ่า
เป่าด้วย
ครับ
โอ้โห
อะไรเงี้ย
โอ้โหครับผม
ผมแก้ให้แกตลอด
ครับ
โอ้โห
นะแล้วก็ผมฟังมาตลอดผมไม่เคยพูดไปล่อแม่ครัวผมก็ไม่พูด
โอ้ย
เอ้ย
เอาผมฟ้องนะ
เอ้ย
อุ้ย
อันนี้
อัน
ไม่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
นี้ไม่
เพราะว่า
เดี๋ยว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 เอาใจเย็นใจเย็น
เอาความเท็จมาพูดในรายการนะก็หาหาคลิป
เฮ้ย
เอานี่
นี่สนามนี่สนามเทนเตอร์บัคพี่ป๋องนะ
อยู่เหรอ ก็หาคลิปอยู่เหรอก็หาคลิปอยู่เหรอ
สารที่นี่
อ่าดูนะดูดูดู
นี่จะคนเปิดบอลลูกนี้เข้าไป
เปิด
โอ้โ
โคกเรียบร้อย
เปิดเปิด
ห
เป็นไงฮะ
สวยเปิดเปิดสวย
ก็ไม่มีใครโดดโดดแย่งเลยอ่ะ
อ่ะเขาเปิดแม่นครับอันนี้ให้ดูเปิดแม่นครับ
ก็เขาเปิดแม่นไง
ไม่รู้กันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
เขามีคลิปนี่เฮ้ย
โอ
เฮ้ยนี่พี่ป๋อง้นี่
เฮ้ย
โอ้โทษโทษโทษโอ้ยผมพูดโทษมัน
ทรงไม่น่าเตะบอล
เฮ้ย
มันมีคลิปมันมีคลิปโทษนะ
เลยนะ
โอ้ตายแล้ว
นี่อดีตแก่แล้วนะนี่แก่แล้วนะ
ตายแล้ว
เออเขาดูหน่อยเขาดูหน่อยเขาดูหน่อย
แต่แต่คุณดูแล้วกันคุณดูวิธีการเล่นแล้วกัน
ดิคาริโอเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะคุณ
เฮ้ย
อิซา
ดูนะคุณ
โอ้โห
กี้ป่ะอิซากี้ป่ะเมื่อกี้
ดูคุณดู
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ย้อนย้อนเมื่อกี้หน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้เชิญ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 
เออ
ย้อนเมื่อกี้หน่อยได้ไหม
นี่โอ้ยดูดิ
อ่ะคุณดูอ่ะคุณดูเนี่ยคุณดู skill บอลคุณดู skill บอล
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เป็นไงคุณดูคุณบู
เฮ้ย
เดี๋ยวดูตาผมนะฮะ
เออ
เออ
คนจริงใจไม่จริงใจพูดโกหกไม่โกหกเนี่ยดู
ครับ
อ่า
ตารู้
อ่าอ่า
ใช่ตามไม่ล็อกแรก
เนี่ยดูตาผม เนี่ยดูตาผมนะฮะ
อ่า เออ
เออ
วันนี้
ตัวโรงเรียนเนี่ย อันนี้เรื่องจริง
อ่า
ตอนผมอยู่มสามมัธยมสาม
อืม
ครับผม
พี่ป๋องอยู่มห้าพี่ป๋องรุ่นพี่ผมสองปี
ครับ
ติดทีมโรงเรียนเบอร์สิบด้วย
อู้
อ่า
อันนี้จริงนะอันนี้จริงนะ
นี่เรื่องจริง
เรื่องจริงเรื่องจริง
อันนี้จริงนะ
อืม
เล่นจตุรมิตรนะฮะตอนนั้นรีซอร์ตัวเท่านี้
โอ้โห
ตอนนั้นรีซอร์ตัวเท่านี้
เข้าหรือยังเข้าโรงเรียนหรือยัง
อ่า
นี่รีซอร์หรือหมาครับหมาหรือเปล่า
นอนอยู่นอนอยู่ นอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่
ไอ้นี่น่าจะ
อ๋อ
นอนอยู่
หมาเนี่ย
คุณออกตัวให้คุณรีซอร์ออกตัวให้คุณรีซอร์
นอนอยู่ ใช่รีซอร์นอนอยู่
ตอนเล่นรีซอร์ตัวเท่านี้
ครับ
นะฮะ พี่ป๋องเล่นทีมโรงเรียนจริง
นี่
แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่าเมื่อสัปดาห์คราวหน้าที่เป็นเรื่องพาดพิงเนี่ย
ครับ
อืม
ผมเนี่ยดันพลั้งปากไปพูดว่าพี่ป๋องเนี่ย
อ่า
ไปตัดเสื้อให้ทีมโรงเรียนแล้วก็เลยติด
อ่า
เออ
ไปบอกว่าเนี่ยมีผู้ชายน้อยครึ่งห้องแม่งเป็นตุ๊ดอะไรเงี้ย
เออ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 
ครับผม
กูอยู่กูติดอะไรเงี้ย
ก็ก็เลยมีโอกาส
อ่า
ก็แก้ใหม่แล้วกัน
อืม
ครับผม
นะฮะเพราะว่า
อืม
นะฮะ
ผมขอโทษพี่ป๋องด้วยที่คราวแล้วพูดพูดไม่ตรงไม่
เออ
อ่า
ตรงไม่ตรงกับความจริง
อ่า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 
ครับผม
ผมพูดตรงนี้เลยนะฮะอันนี้อันนี้เอาเราเอาความจริงมาพูดว่ามาคุณกันเชียงแล้ว
ครับผม
ครับ
ครับผม
นะฮะพี่ป๋องไม่เคยตัดเสื้อให้ทีมโรงเรียน
นี่
อ่า
ครับ
เออ
นะไม่เคยตัดเสื้อให้โรงเรียน
ครับ
แม่งให้แบ็คสองขวดกูไอ้สัตว์อาจารย์
เอา
นี่เอานะเอาแล้วนะนี่นะ
ผานัน
อุ้ย
อ่
อาจารย์ผา
อย่า
า
นัน
เพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
นี่ในโรงเรียนนะ
อาจารย์มีมีชื่อ
อย่าเพิ่งนะ
นี่ในโรงเรียนนะ
อาจารย์ด้วยนะครับมีชื่ออาจารย์ด้วยนะครับ
เดี๋ยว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 
ฮะ
โอ้นี่คือแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีชื่ออาจารย์นะครับ
นี่แรงเลยนะ
อุ้ย
ถึงศาลนะถึง
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
จริงนะ
ศาลนะ
นี่
ฟ้องได้เลยนะ
ถึงศาลนะนี่ฟ้องได้จริงๆนะ
เออฟ้องได้
ให้แบล็กสองขวดอาจารย์
อุ้ยตาย
เพราะหลักฐานไม่ได้มีนะคุณมีขวดเหล้าไหมขวดเหล้าแบ็กอะ
อุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้วเดี๋ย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 ว
พูดจริงนะ
อย่าเพิ่งนะนี่นี่นี่ประเด็นเพิ่มนะคุณให้จริงไหมผมถามแค่นี้ก่อนคุณให้จริงไหม
ผมไม่เคยให้อยู่แล้วผมถึงบอกว่าวันนี้คุณเอาคอลัมน์ที่ชื่อดังอะแล้วมาเขียนข่าวหลอกประชาชนน่ะคอลัมน์
เออ
ยืนยันว่าไม่ให้
เขาอะ ไม่มี
ไม่ให้แล้วจะติดได้ยังไงไอ้สัตว์
อ้าว
เออ
ไอ้บู
เอาเอา
เอาครับ
คุย
เอาเดี๋ยว
เอา
เอ้ยอะไร
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
ไม่ได้
ผมติดตัว
กูอย่าด่า
นะฮะไม่ได้
โรงเรียนคุณเคยถามเขาเขา
ครับกูอย่าด่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่
เขาเคยติดตัวโรงเรียนหรือเปล่า
เขาก็พูดให้ฟังว่าคุณ
ได้ไม่ได้ ไม่ได้นะฮะ
เขาเคยติดตัวโรงเรียนหรือ
ติดจริง
มึงอ่ะมึง
เขา
เปล่า
อ่ะมึงอ่ะอย่ามายุ่งมึงอย่ามายุ่ง
บอกว่าคุณติดจริงไง
เออไม่ได้ไม่ได้นะฮะ
มึงอ่ะ อย่ามายุ่ง
จับคู่ต่อยกันดีกว่า
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะฮะไม่เอานะฮะ
เออ
อย่าใช้ความรุนแรงครับอย่าใช้ความรุนแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานทีมงานดูด้วยนะต้องดูด้วยนะ
เล่นเล่นบอลรุ่น
ครับ
ครับผม
เนี่ยเมื่อสองสามปีที่แล้วเล่นบอลรุ่น
ครับ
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 ไม่มีใครชวนรุ่นตัวเองไม่ส่ง
อ๋อ
มาขอเล่นรุ่นกู
อ่า
เออ
กูก็ให้ให้มาอยู่
ให้เล่นอ่า
ขอเล่นเหรอ
ขอมาเล่น
ขอเลยเหรอ
อ่า
รุ่นกูเป็นนักธุรกิจ
เบอร์สิบ
รุ่นกูเป็นนักธุรกิจเขาไม่เตะบอล
อุ้ยตาย โอ้
ไม่เกี่ยวกัน
รุ่นกูไม่เตะบอล
ไม่เกี่ยวไม่
ก็เกี่ยวดิไม่เกี่ยว
เขาไม่เตะ
เกี่ยว
ได้ไงเกี่ยว
บอลทำไมอ่ะ
ออกกำลัง
ไม่ได้เตะ
กูว่า
กาย
บอล
มาขอเล่นกับเด็กๆทำไมกู
เออ
ออกกำลังกาย
อยากออกกำลังกาย
ทำไมอยากเล่น
ออกกำลังกาย
เล่นเมื่อก่อนบอกอยู่จตุรมิตรเบอร์สิบ
ครับ
ครับ
เล่นทีมกู
อืม
แบ็กซ้าย
อืม
แบ็กซ้าย
แบ็กซ้าย
อืม
ครับ
โค้ชเฮ้ยพี่บูว่าพี่ป๋องลงเปล่าเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไง
อ่า
ครับ
ผมบอกโค้ชเลยบอกว่าเฮ้ยคุย
เออ
ให้พี่ป๋องลงพี่ป๋องรุ่นใหญ่เฮียคน
อ่า
อ่า
ดูเยอะ
รุ่นใหญ่อ่า
ครับ
คนรอเยอะถ้าไม่ให้พี่ป๋องนั่งสำรองไอ้ห่าเสียฟอร์ม
ใช่
อ่า
ให้พี่ป๋องลงเล่นเขาจับไปเล่นแบ็กซ้ายแบ็กซ้ายไม่มีใครเขาลงหรอก
อืม ใช่
อ่า
เบอร์สิบต้องเล่นจอมทัพต้องเล่น
ถูกต้อง
อ่าอ่าอ่า
playmaker
ใช่
อ่า
เล่นแบ็กซ้ายเล่นไปเจ็ดนาทีไม่ถึงสิบห้านาทีด้วย
อ่า
เป็นไง
ยกมือบอกไม่ไหวแล้ว
อุ้ย
เขาออกเลย
ในในวัยห้าสิบกว่า
อ่า
ไม่ใช่พี่แล้วคนเราถ้า
อุ้ยตายแล้ว
คุณกันช่วย
มั่นใจในความสามารถอ่ะ
อ่า
เขาจะไม่เล่นแบ็กซ้ายนะ
กันเชียงครับ
อ่า
เฮ้ยผมไม่เล่นแบ็กซ้ายไม่ได้ผมเบอร์สิบผมต้องเล่นเบอร์
อ่า
เขาไม่ใช่
สิบ
อ่า
เขาไม่ใช่นักบอลเฮ้ย
ไม่คุณไม่มั่นใจในตัวเองเหรอ
อ่า
ผมห้าสิบกว่
ทำไมคุณถึงไม่เล่น
เฮ้ยเขาไม่ใช่นักบอล
า
โอเค
นะ
ผม
ไม่ใช่
สิบกว่าเฮ้ย
มาเตะบอลกับเขานี่ก็บุญ
แล้วคุณไปเล่นแบ็กซ้ายถ้าคุณรู้ว่าคุณไม่ไหวคุณไป
บุญหัวทีมเขาแล้ว
มึงอะไม่ต้อง
เล่นแบ็กซ้ายทำไม
เอานิดนึงเออใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
พูด เดี๋ยวมึงอะเอ้ยไม่เอา
ใจเย็นครับใจเย็นคุณเดบายอคุณเดบายอใจเย็น
มึงพูดอ่ะมึงมีเหตุผลบ้างไอ้สาวมึงจะต่อยเนี่ย
เออ กูมึง
ไม่คุณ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 กันเชียงคุณต้องบอกเขานะ
นี่คุณทนายคุณ ไม่ไม่ ไม่ไม่ต้องต้องใจเย็นทนายคุณถามยังมีสมองนะ
เออมีดิมี
มาชกอะไรไม่ได้นะฮะ
เออทำไมรีบพูดทำไมวะ
ไม่จะ ทนายจะต่อยเนี่ย
อันนี้อ่ะผมผมผม
เออไม่ต้องพูดมึงอะ
ก็ผมมีเหตุมีผลไง
ผม ผมให้
โอ้
คุณก็ไม่มีเหตุมีผล
ผมให้ผมให้ทางฝั่งเขาพูดหน่อย
อ่า
โอเคโอเคโอเค
แล้วกัน
เออเออให้
อ่าเขา
โอเค
เขาพูดบ้างเออ
เขาบอกว่าคุณเอาประเด็นว่าไม่มีฝีมือจริง นะฮะก็ต้องไปติดสินบงสินบน
ใน YouTube ก็ถามว่าจ้างลูกากูมาเท่าไหร่
อ่ะไอ้สัตว์ไม่ใช่นะฮะคุณคุณเก่งจริงไหมผมผมถาม
เอาแก้ประเด็นนี้ก่อนคือผมอ่ะอัดอั้นตันใจมานานแล้วเพราะไอ้บูเนี่ยก็รุ่นน้องผมนี่คริสเตียน
อ่า เออ
ครับ
อย่าอย่าไอ้ได้ไหมเพราะว่ามันมัน
ได้ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ว่าเราก็พี่น้อง
ได้ป่ะ
ได้
กัน
อ๋อโอเคโอ
พี่น้องกันพี่น้อง
พี่น้อง
เคโอเค
กันพี่น้องกัน
กันเพราะว่าก็เหมือนกับคานตามกัน
เออ
รู้อยู่แล้วรู้กันอยู่แล้ว
มา ผมก็
ครับ
รู้กันอยู่แล้ว
มห้ามหกก็มสองมสาม
เออ เออเออ
อ่า
เอาความเป็นจริง
อ่า
อ่า
คือผมไม่รู้สึกว่าเวลาเขียนคอลัมน์อะไรตามแต่เนี่ยเขามีอิทธิพล
อ่า อ่า อืม
อ่า
กับเด็กนึกออกป่ะ
ครับ
อ่า
เวลาเขาเขียนอะไรแบบนี้เวลาเขาเขียนเรื่องเราอะ
คนฟังคนเชื่อเออ
คนมันเชื่อเว้ย
เออ
ว่าเราไปซื้อเอ่อตู้น้ำเย็นให้โรงเรียนบริจาคให้โรงเรียนไปตัดซึ่งอันเนี้ย
คุณเลยบอกว่า
มันไม่ใช่เรื่องจริง
ไม่ใช่เรื่องจริง
ไม่จริงนะ
ผมมีหลักฐานว่าผม
เลย
แล้วคุณให้อะไร
ผมให้ฝีมือครับ
อ่า
เออ
ผมให้ฝีมือความสามารถของตัว
จะเอางี้
เออ
เอง
ผมถามแทรกนิดนึงแล้วแล้วประเด็นเนี้ยพอไม่จริงเราจะมีการฟ้องร้องไหมอันนี้ต้อง
เออ
เอาใจผมอยากฟ้อง
ถามตรง
เออ
เออ
ผมถึงเอาทนายจุกครูมาไง
เอออะไร
เออ
จุ
ไง
เออ
กรูเออ
อ้าวไอ้เฮียไม่พูดอะไรเลยไอ้สัตว์
ผมอยากฟ้องเพราะว่า
แบ่งสักพักขึ้น
เออ
แมสเซจที่เขาส่งมาให้คนอ่านน่ะ
มันผิด
เออ
มันผิด
เออ
แล้วต่อไปมันเป็นหลักฐานเนอะป่ะเป็นหลักฐานว่าเนี่ยต่อไปเด็กก็เชื่อตามที่พี่บูบอก
ใช่ก็ฟ้องได้เออเป็นหลักฐานอ่ะ
อ่า
ซึ่งความเป็นจริงไม่ใช่
เออ
อ่า
ผมตัวโรงเรียนมันมีหลักฐานยืนยันคุณก็เห็นแล้วเมื่อครั้งที่แล้ว
เออ เออรูป
ถูกถูก
สูจิบัตรก็เห็นอยู่
รูปอ่ามันมี
ใช่ใช่
คุณเคยเห็นไอ้บู
ชาตะมรณะมีหมดเลย
เออ
เคยเห็นไอ้บูติดทีมโรงเรียนไหมล่ะ
ใน อ่าในนั้นในนั้นมีหมดรูปชาตะมรณะมันขึ้นหมดเลยนะ ฮะ
เงินเชียงคุณต้องเป็นกลางดิ
ไม่แต่เขาก็ไม่เคยบอกว่าเขาติดโรงเรียนไงเขาไม่เคยบอกแต่เขาพูดว่าคุณเนี่ยติดเพราะอะไร
เอ อ เอางี้ดีกว่าทนายคุณคุณ
คุณไม่มี คุณไม่มีภาพอ่ะ
เท่าที่ได้ได้ได้ดูเอกสารเอกสารแล้วคุณจะฟ้องอะไรยังไง
โอ้ถามยากแล้วเฮีย
ก็ก็ฟ้องได้นะ
เออเออ
ก็ฝ่องได้นะ
เฮ้ย
อ้าว
ก็ฝ่อง
คุยไม่ได้เฮ้ยไม่เอาไม่
ก็ฟ้องได้
อ๋อ
เอา
ทำไม
ขอโทษ
เออ
ก็มีมีบางเรื่องที่พูดมาไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะเออ
อ่าไอ
มัน
ก็เรา
อย่างเรื่อง
ไม่ใช่เรื่องจริง
จะฟ้อง
แล้วคุณ
อ่ะ
เอางี้
ก็ต้องมีหลักฐานมายันเลยว่าไม่ใช่เรื่อง
ต้องต้องถามก่อนว่า
โอ้ก็เรามีอยู่มึง
จริง ไหน
เออ
ไม่ต้องมายุ่งมึงอ่ะเออไม่
หลักฐานอ่ะอ้าว
เออ
ต้องมายุ่ง
เขาเขาเขาเตะบอลอะไรเก่งคุณมีหลักฐานหลักฐานมีไหมมีหลักฐานไหม
ก็เรื่องนั้นอ่ะ
เออ
ก็จริงๆเรากำลังจะหาอยู่
ก็คือคุณไม่มี
อ่า
เออก็
ไง
เออ
ก็ใจเย็นนี่ก็ก็
ก็คือคุณไม่มี
เออ
ถ้าไม่มีคุณต้องฟ้องเรื่องอื่น
กี่ปีที่แล้วก็ต้องไปหา
ดันโย
เออ
มึงอะเป็นโค้ช
เออ
มึงดูหน้าเนี่ยมึงดูหน้าเนี่ยไอ้ดันโยมึงดูหน้า
ไอ้บู
ไอ้นักบอลนี่ไม่ต้องดู
ฝีเท้ามันต้องดูหน้า
นักบอลนี่ไม่ต้องดู
หน้าไม่ได้บ่งบอกเล่นเก่งหรือไม่เก่ง
เออ
ต้องทำหน้าที่
เออ
คุณพิธีกร
ก่อน
อ่าเข้าใจเข้าใจไม่ไม่ก็ไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวคือเขา
ต้องทำหน้าที่ก่อนนะ
มันหลายครั้งแล้วเวลามันไปพูดในรายการไปเขียนตามคอลัมน์เนี่ย
โอเคโอเคเอางี้เอางี้ แล้วและ
แล้วผมเสียหายแล้วลูกผมเกิดโตขึ้นมาแล้วมา
แล้วมาดู
แล้วมาเชื่อแมสเซจเขาที่ทำไงอ่ะ
โอ้ตาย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 
ผมก็ตายอ่ะ
คุณภาคกุ้งคุณภาคกุ้ง
เอางี้ เอา
อ่า
คุณภาคกุ้ง
ผ้ากุ้งผ้าผ้า
คุณภาค
ในในเฟซใน
ยูทูบ
YouTube เขาบอกว่ารายการนี้นี่นะมีคนเดียวที่น่าเชื่อถือที่สุด
เออ อ่า
คือลุงปรีชา
ไอสัตว์ใครวะ
ภาคกุ้งมาเจนด้าด้วย
ไม่แต่แต่แต่เขาเขาบอกว่าคุณ
โอ้พี่ภาค
ครับ
เขาก็พูดพาดพิงคุณเหมือนกัน
นะฮะ
คุณเล่นบอล
อืม
สภาพก็ไม่ได้
เอาคุณดูสิอ่ะ
โอ้ย
เดินอะไรนะพุงใหญ่ที่คุณพูดใช่ไหม
พุง
เฮ้ยแต่ว่า
อ้วนกว่าผมเอง
เขาเขาเขาดูกดดันนะ
มีมีคนบอกว่า มีคนว่า พ่อป๋องเก่งจริงครับพ่อผมเคยเล่นกับพ่อป๋อง
อืม
อ่า
อ่าจบมานี่หลักฐานดันโย
อ่า
อ่านี่
ไม่มันเป็น
ทนายจุ
นี่หลักฐาน
แค่คำพูดเฉยๆ
กรูทนายจุ
เหรอ
เป็น
กรู
เห็นไหม
แค่คำพูดเฉยๆ
ผมขอเก็บเป็น
อันนี้
ไม่มีหลัก
หลักฐาน
อันนี้อันนี้เดี๋ยวเราเก็บ
ฐานไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้คุณหาเองหลักฐานนี้ผม
เออ
อ่าไม่ได้ได้
ไม่ให้
ไม่แต่ว่าแต่ว่าประเด็นประเด็น
ไง บางเก็บไว้เราบ้างเลยเนี่ย
เออ
เออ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 
เออ
ประเด็นประเด็นที่เขาบอกว่าคุณเล่นบอลไม่เก่งคุณสู้เขาไม่ได้คุณอิจฉาเขาประเด็น
เออ
โอ้ยคำนี้ดีนะผมว่าอิจฉา
นี้คุณจะแก้ต่างไง อ่า
เอางี้ดีกว่า
ทำนี้ดีนะ
คือตอนพี่ป๋องที่บอกที่มากล่าวหาผมว่าผมไม่ติดทีมโรงเรียนไม่เคยติดอันนี้อันนี้จริง
อืม อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าผมขอผมขอพูดงี้นะว่า
อ่า
ครับผม
ตอนที่ผมเรียนเนี่ย ผมไม่เคยไปคัดไม่เคยอะไรเพราะว่าตอนมสามมสองมสามเนี่ยตอนที่เริ่มเตะบอลเนี่ย
อ่า ครับ
ครับ
เพื่อนๆเตะบอลผมก็เตะมาเนี่ยเนี่ยมีรูปพี่ป๋องเห็นไหมอันนี้เพื่อน
อันนี้นี่
อ่า
ผมติดอยู่สองคนนะฮะที่ประยูนกับทวีศักดิ์
อ๋ออายุนอายุนซี
อ่า
อ่าไอยูนกับทวีศักดิ์ทวีศักดิ์ขวาล่างสุดนะ
พี่ อ่าทวีศักดิ์ อ่า
อ่านี่เพื่อนผม
โคลซาป๋องได้ไหมโคลซาป๋องก็
อันนี้เพื่อน
อ่า
โชว์ได้ไหม
สนิทผมเลยนะ
ทวีศักดิ์ทวีศักดิ์
อ่า
สองคน
ครับ
อ่า
อ่า
ผมครับผม
อ่า
อันนี้เพื่อนสนิทผม
อายุนอายุน
อ่าอ่า
แต่ตอนมสองมสามเนี่ยในขณะที่เพื่อนผมเขาไปเตะบอลเนี่ย
ครับ
ช่วงช่วงนั้นเนี่ย เบรกแดนเข้ามา
อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
คือยังไงฮะ
ผมไม่เตะบอลผมไปเต้นเบรกแดน
เต้นอ๋อ
นี่ไง
บี
ผมไปเต้นเบรกแดน
นี่ไง
บอย
ฮะผมไปเต้นเบรกแดนผมไป
นี่ไง
โอ้ย
เต้นเบรกแดนฮะฮะ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
ดึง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 
ผมไปเต้นเบรกแดนนะ
เขามีทรงฮะเขามีทรงเบรกแดนอยู่
อ่า
กันใครไปเตะบอลเตะบอลหญิงไม่ได้สนใจอ่ะถามพี่บอกอยู่นั้นไม่มี
อ่า อยู่ใต้อาคารบีบอยอ่า
หญิงไม่มีเออไม่มีหญิงไม่มีอะไร
อ่าเขามีเหตุและผลนะฮะ
เขารู้ได้ยังไงเขาไม่เคยติดที่โรงเรียนผม
เออ
เขามีเหตุและผลนะฮะ
ไปเตะเนี่ยเวลาไปเตะกรมพละบอลกทมสาวๆมากรี๊ดกันเต็ม
โอ้โห
โอ้โหพี่ป๋อง
โอ้โหพี่พอ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถามถามทนายทนายต้องหน่อย
สาวอะไร ไอ้หนำสุบไอ้หนำจุ๊บแม่งมีลุงเตี้ยอยู่คนนึงไอ้ตอไอ้ลุงเตี้ยเนี่ยดูดูพี่ป๋องตลอดอ่ะเออ
อ่าเตี้ย อ่าอ่าผม
เออเออ
สาวสาว
รู้ผมรู้
เออ
ไหนอ่ะ
อันนี้นี่นี่เอาเอารูปเอาเรื่องนี้อ่ะทนายทนายต้อง
อ่านี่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 
นี่มันหัตถพรสุวรรณครับ
คุณ
ไม่ใช่ป๋องกพล
เออไอสารเหมือนว่ะ
เหมือนชิบหาย ไอเอี่ยวมึงมึงส่งเข้ามาเลย
เดี๋ยวเพิ่งนะ ผมผมถามนิดนึงคุณอะเก่งเรื่องหลักของหลักฐาน
ครับ ใช่ผมกำลังหาหลักฐานคุณบอบูเตะบอลอยู่
รูป รูป รูปนี้เอ่อบางคนก็บอกว่าตัดต่อ
ผมเจอมาแล้ว
ตัดต่อตัดต่อพ่อมึงอะดิ
บางคนก็
อ้าวอ้าวด่าด่า
ไม่ไม่เขาเขาเขา
คุณต้องห้ามเขานะครับเขาพูดจาอย่างนี้ไม่ได้นะ
โอเคเอาคุณทนายต้องคุณว่าไงรูปนี้รูปนี้ยังไง
รูปนี้มันมันเห็นอยู่แล้วว่ามันไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นป๋องกพล
อืม
มันหลักก่อนอย่างที่ผมบอกไง
คุณกำลังจะบอกว่าไม่ใช่เขา
ผมคิดว่าเป็นหัตถพรสุวรรณ เหมือนมาก
เหมือนเหมือนหนุ่มกัญชัยไหม
ไม่ไม่เหมือน
โอ้ยหนุ่มกันชัย
หนุ่มกระจายก็ไม่เหมือน หัตถพรสุวรรณผมถามไอ้ถามเลยแฟนบอลที่รู้จักหัตถพรสุวรรณส่งมา เอส เอ็ม เอส เข้ามาในนี้ใน
อ่าอ่า
YouTube หรือในในในเฟซบุ๊กก็ได้
พี่เคยเล่นเมืองทองปะ
เล่นเมืองทองด้วยเล่นการไฟฟ้า
เออ
อืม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 
ติดทีมชาติชุดเอเชียนเกม
คุณกำลังจะบอกว่านี่คือเอาชื่อกพลมาใส่
นี่ มาใส่แล้วเป็นรูปหัตถพร
อ่ะ
อ่า
สุวรรณ
ไม่ได้นะพูดแบบนี้ไม่ได้
อ่าอันนี้อันนี้ไม่มีปัญหาว่าคุณคุณคุณโต้แย้งได้นะ
พูดแบบนี้ไม่
ผมไม่
อันนี้
ได้
เชื่อ
รูปจริงไหม
เออ
ผม
รูปจริง
ลูกจริง
ไม่เชื่อ
รูปจริง
ดูชัดด้วยเออลูกจริง
วันก่อนผมเห็นพี่เปิด
เออ
เออพูดแบบนี้ไม่
corner อยู่
ฮะ
ได้เหมือนกัน
เปิดฟรีคิกอยู่ใน
เดี๋ยวเพิ่งนะ
ไม่ผมว่าท้าสาบานมันก็กล้าสาบานไหมล่ะ
ผมจะหาดูอยู่ว่าอยู่ไหนเลยหา
ลูกความลูกความของคุณเขาชื่ออะไรชื่อชื่อภาษาไทยชื่ออะไรป๋องอะไรกะอะไรนะ
ลูก ลูกใครอะ
ลูก
เอ้ย
มึง
ลูกความลูกความ
มึงมึง มึงพูดกูไม่รู้เรื่องอีกอะ
โอเคโอเคอ่าอ่าฝั่งคุณอะฝั่งคุณอะเขาชื่ออะไรนะป๋องกะอะไรนะ
เนี่ยลูกความอ่ะลูกความคุณอ่ะ
เออ
ลูกว่า
ทนายจุกรู
อ่าเอาเขาชื่ออะไรชื่ออะไรคุณคุณพูดให้ชัดก่อนกะกะอะไร
ลูกความ อยากให้กู
ป๋องกะอะไร
อะไรนะ
บอกเข้าไปบอกเข้าไป
ป๋องกะอะไร
ปอบปอบ
บอกเข้าไป
ปองครับปอง
ป๋องกระโปก
ป๋องกระโปง
ปองครับ
ป๋องกระโปก
ป๋องกระโปงอ่ะป๋องกระโปงป๋อง
ปอง
อ้าวคือคุณคุณคุณยังไงคุณจะฟ้องกลับเขายังไง
ไม่ไม่นี่เป็นลูกเขาลูกพี่จริงๆอะเออลูกจริงแต่มัน
ลูกจริงๆ
อ่า
ลูกจริงๆ
นี่โซ่แต่งเรื่องมาก็ไม่
อ่า
ไม่
ได้
อ่า
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่
เออแต่ง
แสดง
หรอก
เรื่องมาก็ไม่ได้
ว่าคุณกำลังบอกว่าทนายตองนี่เป็นคนตอแหล
ก็แน่นอนนะเออ
ก็มันฟ้องพรบคอมพิวเตอร์ได้นะเ
เออเห็นไหม
โอ้โห
พราะนี่คุณมาลงแบบนี้แล้วคุณไปบอกว่าเป็นคนอื่นเนี้ย
อ่าถ้าคุณจะฟ้องผมก็ฟ้องกลับได้หลักฐานคุณไม่ไม่แน่ชัดอะ
เออบอกว่าเป็นคนอื่นได้ได้ไง
ไม่แต่ว่าเขาเขา
หลักฐานคุณไม่ชัดเจนเนี่ยข้อหาไอ้เนี่ย ไอ้เลขที่หนึ่งสองเก้าทับสี่ห้าหกอ่ะ
เออเฮียนั้นบ้านเลขที่
<laughs>
ไปบ้าน อะไรนะ
ตัดต่อเห็นไหมแฟนเพจบอกตัดต่อ
อ้าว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 
อ้าวอ้าว
มันไม่เหมือน
ตัดต่อ
อ้าว
คุณ
บ้านมึงดิ
อ้าว บังไม่
เออเอาเอา
เฮ้ย
บ้า
ได้ตัด
คุณไป
หรือเปล่า
เลยเอ้ย
พาดพิงด่าแฟนรายการ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยไม่
เขาอะ
ก็มัน
ตัด
เออ
พิมพ์ด่ากูก่อนน่ะ
หรอกนะ
เฮ้ยเขาไม่
เออ
เออ
ไม่ได้ตัดต่อนี่หว่า
ด่าแค่บอกว่าตัดต่อเขาไม่ได้ด่า
เออ ตัวแรกตัวเออผมว่าเยอะเกินไปครับลูกนี้ไม่น่าใช่
เออ
เห็นไหม
เออเหมือนจริงจับใส่เสื้อเมืองทองใช่เลยเอาเขาบอกเหมือนหัตถพรสุวรรณนะฮะ
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
เออนี่คนไม่เชื่อนะฮะ
เห็นไหม
มึงอะไม่ได้แล้วมึงพูด
คนไม่เชื่อ
ไม่เป็นไร
แบบนี้
นะฮะ
ไม่เป็นไรผมผมจด
ไม่ได้
เออ
ไว้แล้วล่ะผมจะฟ้องไปทีละคนก็แล้วกัน
มึงพูดแบบนี้ไม่ได้
ไม่เอางี้แต่ประเด็นมันมีประเด็นที่ว่าคุณไลฟ์สดอยู่แล้วโทรแล้วคุณด่าเขาไอ้คุ้ยอะไร
เออเออ
เออ
เขา
ก็เขาด่าผมก่อนก็เขา
ผมไม่
เขา
ไลฟ์อยู่
ได้ด่าพี่ป๋องไม่
ไม่ได้ด่าคุณ
เขาไลฟ์อยู่
ได้ด่าพี่ป๋อง
คุณ
กับไอ้แมว
โทรไปหา
ไอ้ซอเป็น
เพชร
เขา
พยาน
คุณโทรเขาจัดรายการอยู่คุณโทรไปด่า
ไอ้ซอเป็นพยาน
เออเออเออ
เขา
เขาด่าก่อน
เขาด่าผมก่อน
คุณไปถึงคุณให้นิ้วกลางเขาเลย
เออเขาด่าก่อน
เออ
เออ
คุณให้นิ้วกลางเขา
เฮ้ย
คือคือ
เลย
ไอ้ซอเป็น
มึงอะเขา
เขาไม่
พยาน
ด่าก่อน
เขาเป็นคน
ไม่แต่เนี้ย
เขาจะด่าคุณเนี่ยคุณโทรหาเขา
เออเขาด่าก่อนก็เขาโทรหาไง
โอ้ย ไม่แต่เนี้ยผมผมผมได้ดูคลิปนะ
มึงเหี้ยอะไรเนี่ยมึงเหี้ยอะไรเนี่ย
เออเขาเป็นทนายปกป้องผมได้ดูคลิปอยู่เหมือนกันได้ดูคลิปเนี่ยอันนี้ผมเป็นกลางนะปุ๊บพอโผล่มา
ครับ
ไอ้บูไอ้คุ้ยน้องคุ้ย
ครับ เออเนี่ย
นี่นะ
ไม่คุณต้องรู้นิสัยเขาเขาเป็นคนไม่ชอบพูดดีๆ
มันไม่เกี่ยว
เออเออ
ไม่คุณ
คุณเริ่มไง
คุณทนายคุณไม่รู้จักรู้ความคุณดี
ผมรู้จักครับ
เออ
เขาเป็นคนนี่นี่คุณนี่ใครไปยกมือไหว้เขาด่า
ผมกินนอนเขามาในสมัยก่อน ผมไปหาผู้หญิงเขาก็ห้ามผม
คืออะไร
อืม
คุณ
บอกซอพอยต์แล้วต้องไปซ้อมบอลเขาพูดอย่างนี้กับผม
คนคนนี้นะยกมือไหว้ไม่ชอบ
อ่า อ๋อ
ชอบนิ้วกลาง
เฮ้ย
เอาเหรอ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเขามีความสุข
มันชอบไม่ชอบไม่เกี่ยวกับคุณไงคุณทำอย่างนี้ไม่ได้เขาอาจจะชอบแต่คุณไม่ควรทำแบบนี้กับเขา
บ้า เออ
มึงตอบ
อ่า
ก่อน
ทำไมวะ
เอาเว้ยเอาเว้ย
ผมรู้นิสัยเขา
มึงอ่ะเออมึงไม่
เอาเว้ย
อ๋อ
ต้องตอบดิ
เวลาเจอเขาเนี่ย
คุณไงบอกคุณทักทายน้อง
เออ
ทักทายเขาเวลาเจอกัน
ทักทายว่าไง
อ่ะเฮ้ย
เออ
เขาชอบแบบนี้
เอาเหรออ่าคุณคุณ
เขาชอบแบบนี้
ก็เอาเฮ้ยมันได้ไงแต่
ต้อง
มึงไม่ต้อง
ไอ้คุยไอ้อย่างนี้มันไม่ได้
มึง มึงปล่อยให้พี่คุยเอง
เออ